พาชมบรรยากาศงาน TSW Intergrowth ครบรอบ 7 ปีนะคะ เราอยู่กันที่วิวาเซ่สาขาบางปูค่ะ สวยมากๆเลยติดริมหาดเลยเห็นไหมคะ ตกแต่งสถานที่ได้งดงามมากๆเลย พอเราเดินเข้าไปในงานก็จะทะลุไปอีกมิติหนึ่งเหมือนเราอยู่ในวอลต์ดิสนีย์เลยค่ะ เราเจ้าหญิงเจ้าชายนะคะ มาเยอะแยะมากมายเลยจิรามาในชุดของ Queen of Hearts นะคะ อยู่ในภาพยนตร์เรื่อง Alice in Wonderland นั่นเองค่ะ งดงามมากๆ มาถึงเราลงทะเบียนจับของขวัญกันก่อนเลยนะคะ
ใหญ่ไม่ได้
มีความสุขมากๆเลยค่ะ ตลอดระยะเวลาปี 2022 นะคะคุณจิรามีแต่ผลลัพธ์ใหม่ๆยิ่งใหญ่มีความสุข happy เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในทุกๆวันเลยค่ะ